การกินวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมครั้งเดียวทำให้ร่างกายเราดูดซึมวิตามินซีไปใช้ได้เพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จริงหรือไม่ คำตอบคือจริงครับ เพราะว่าวิตามินซีเองเนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในน้ำ นั่นหมายถึงว่าในร่างกายเราเนี่ยมีน้ำอยู่ไหนวิตามินซีก็อยู่นั่น ถ้าน้ำออกไปไหนวิตามินซีก็ออกไปนั่นตามด้วย นั่นหมายความว่าเราอะครับรับน้ำเข้าทางปากแล้วน้ำออกทวารทั้งเก้าเราได้หมดเลย เรารับวิตามินซีเข้ามาครับ ร่างกายพร้อมจะขับวิตามินซีออกตลอดเวลาเสมอเสมอ ถ้าเรากินวิตามินซีไปที่ หนึ่งพัน มิลลิกรัม เผลอๆวิตามินซีเองเนี่ยอาจจะยังไม่กระจายตัวหรือทำงานไม่เต็มประสิทธิภาพเลยครับ แต่เราต้องไปปัสสาวะเอาเขาออกมาแล้วอะครับ ในงานวิจัยก็เลยมีข้อระบุนะครับว่าการทานวิตามินซีที่ หนึ่งพัน มิลลิกรัม เหมาะสมนะที่จะทานแต่ไม่เหมาะสมที่จะทานครั้งเดียว เพราะฉะนั้นให้คุณกระจายมื้อในการทานวิตามินซีและที่สำคัญ หลักการการทานอาหารเสริมที่มีวิตามินซี คุณต้องเลือกวิตามินซีที่มีคุณค่าในการดูดซึมของร่างกายด้วย อย่างเช่น ถ้าเป็นเม็ดคุณจะต้องมี extended release หรือมีระบบที่ช่วยให้วิตามินซีอยู่ในกระแสเลือด หรือค่อยๆปลดปล่อยวิตามินซีให้ร่างกายเราได้ดูดซึมเองเนี่ยตลอดเวลาและยาวนานพอ เพื่อทำให้วิตามินซีอยู่ในกระแสเลือดได้นาน และอีกอย่างหนึ่งครับ คือการ combine กับ L-cysteine ถ้าเกิดเอาวิตามินซีมา combine กับ L-cysteine นะครับ มันก็จะทำให้ไอ้เจ้า L-cysteine เองเนี่ยจะเป็นเหมือนรถทัวร์เนาะ วิตามินซีก็จะเป็นเหมือนคนนั่งอยู่บนรถทัวร์ แล้วเวลารถทัวร์ส่งไปแวะป้ายไหนอะครับ เขาก็จะส่งวิตามินซีลง ส่งวิตามินซีลง ส่งวิตามินซีลงไปเรื่อยๆแบบนี้ เรื่อยๆ พอจะเห็นภาพไหมครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย การที่มี L-cysteine แล้วก็มีวิตามินซี L-cysteine ก็จะพาวิตามินซีเองเนี่ยล่องลอยในกระแสเลือด แล้วก็นำไปส่งให้กับอวัยวะที่ต้องการวิตามินซี ภูมิคุ้มกัน กระดูก เอ่อ ระบบเผาผลาญพลังงาน แล้วก็ทุกๆระบบของร่างกายเรา ก็จะทำให้วิตามินซีเองเนี่ยท่องเที่ยวอยู่ในร่างกายเราได้นานขึ้น และที่สำคัญครับ พอพอวิตามินซีกับ L-cysteine เองเนี่ย ไอ้เจ้าตัว L-cysteine เองเนี่ยส่งไปถึงยังเป้าหมายของวิตามินซีที่อยากไปท่องเที่ยวแล้วเองเนี่ยนะครับผม L-cysteine ที่เหลือเองเนี่ยนะครับ ก็จะวิ่งไปที่ตับเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างตัวเองอะครับ ให้กลายเป็นกลูตาไทโอนได้อีก เพราะฉะนั้นจะได้สองเด้งเลยการทานวิตามินซีที่ combine กับ L-cysteine จะได้ทั้งเรื่องคอลลาเจนหรือเรื่องการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้ผิวเต่งตึงและผิวใสนะครับ และที่สำคัญเองเนี่ยยังได้ผิวขาวได้ด้วย เพราะกลูตาไทโอนคือราชินีผิวขาวนะครับ ฝากไว้ครับกับสาวๆ ที่อยากจะทานวิตามินซีเพื่อให้ผิวดีด้วย สุขภาพดีด้วย ผมแนะนำให้ทานวิตามินซีที่ combine กับ L-cysteine ครับทำให้วิตามินซีอยู่ในเลือดได้นานและที่สำคัญ กระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนได้อีกด้วย ซึ่งจะทำให้คุณทั้งผิวขาวใสสุขภาพดี มาพร้อมกันกับวิตามินซีนะครับ ฝากไว้ครับผม หากอยากได้ข้อมูลดีๆแบบนี้ อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพจ Healthy Talk and Teach ด้วยนะครับผม วันนี้ บ๊ายบายครับ